รั่วลงมาย้อยเลยลอยคราบน้ำลงมาเลย
อันนี้เราจะมาดูว่าการซื้อตึกมือสองจะซ่อมแบบไหนนะที่จะทำให้หน้าต่างน้ำไม่รั่วเจ้าของบ้านแกะไม่เป็นนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีแกะกัน เราต้องเอาตัวที่เขาล็อกข้างบนล็อกข้างล่างออกก่อน สะอาดเนี่ยสำคัญเลยนะถ้าฝุ่นมันเกาะเนี่ยซิลิโคนอยู่ได้ไม่ดีแล้ว ตัวนี้เป็นซิลิโคนไร้กรดนะ 100% ซิลิโคน โอกาสที่น้ำมันรั่วเข้าก็อาจจะรั่วที่หัวน็อตด้วยแค่นี้ ทอกอีกหน่อยแล้วก็โป๊หัวมันไปเลย อันนี้เห็นไหมเกินต้านแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวัสดุจากตัวซิลิโคนน่าจะเป็นแบบมีกรดเดี๋ยวเราลื้อออกทั้งหมดเลยแล้วยิงตัว MS เข้าไปแทน ตัวซิลิโคนมีกรดทาสีไม่ติดแต่ถ้าใช้ MS ความยืดหยุ่นสูงกว่าด้วยแล้วก็ทาสีติดด้วย คิดว่าจะทำเองได้ไหมเจ้าของตึก
ก็ ทำได้เพราะว่ารู้สาเหตุว่าน้ำมันรั่วมาจากตรงไหนเนี่ยทำเองอะทำง่ายอีกอย่างหนึ่งต้องเลือกใช้วัสดุที่ถูกต้องกับผิว